มาคุยเรื่อง Box Office กันดีกว่านะครับ Box Office อเมริกาสัปดาห์ที่สองนะฮะก็ถือว่ายังคงเป็นชัยชนะที่สำคัญของ Shang-Chi นะครับ เออสัปดาห์นี้นะครับเป็นอันดับหนึ่งเก็บไปอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้สามสิบสี่ล้านเหรียญสหรัฐรวมทั้งสิ้นตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านเหรียญเนาะสัปดาห์ที่แล้วเก็บประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ล้านเนาะนะครับก็ถือว่า ทำได้ดีนะอ่ะอันนี้พูดตรงๆว่าทำได้ดีในแง่ของทั้งเป็นในช่วงของ เอ่อช่วงของอะไรวะต้องพูดอะไรวะ เป็นช่วงของ โควิดอ่ะเออในช่วงในช่วงของโควิดก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับตกแค่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับหนังที่เปิดตัวระดับเจ็ดสิบห้าล้านก็ถือว่าในช่วงเวลาปกติมันก็ถือว่ายังโอเคไม่ได้ดีมากแต่ก็ยังถือว่าโอเค แต่ในช่วงของโควิดก็ถือว่าถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับถ้าเทียบกับ Fast นะอืม ถ้าเทียบกับทั้งทั้ง Fast และทั้ง Black Widow เอาเริ่มจาก Fast ก่อน Fast เนี่ยสัปดาห์แรกเนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ เอ่อเอ่อสัปดาห์ที่สองเปิดตัวประมาณเจ็ดสิบล้านสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองได้ไปที่ยี่สิบสามล้านนะครับก็คือตกไปประมาณ หกสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือถามว่าได้เงินสัปดาห์แรกก็น้อยกว่า Shang-Chi และสัปดาห์สองก็ยังตกมากกว่า Shang-Chi อีกทำเงินได้น้อยกว่า Shang-Chi อีก ในส่วนของ Black Widow นะครับก็เหมือนกันเนาะ Black Widow เนี่ยก็ทำเงินสัปดาห์แรกไปที่แปดสิบล้านนะครับสัปดาห์ที่สองได้ไปยี่สิบห้าล้านนะครับก็ตกไป หกสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังก็น้อยก็ Shang-Chi ในสัปดาห์ที่สองก็ยังทำได้ดีกว่า แต่ในแง่ของ Shang-Chi เนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกนะว่ามันต่างกับ Black Widow ตรงที่ Black Widow เนี่ยมันมี Premium Access ของ Disney ด้วยที่จะสามารถจ่ายตังค์สามสิบเหรียญแล้วดูได้เลยเพราะฉะนั้น ตัวเลขสัปดาห์ที่สองเนี่ยของ Black Widow เนี่ยก็อาจที่จะไม่สามารถจะมาเทียบกับ Shang-Chi ได้แบบปอนต่อปอนหมัดต่อหมัดจริงๆเพราะว่ามันมีตรงนี้เงื่อนไขตรงนี้ที่ไม่เหมือนกัน นะครับตอนนี้เนี่ยรายได้รวมทั้งหมดของเอ่อ Fast เก้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านเหรียญเอ่อของ Black Widow อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านเหรียญเฉพาะอเมริกานะครับก็มาลุ้นกันแล้วกันให้ว่าให้ Shang-Chi เนี่ยสามารถทำเงินเอาชนะนะครับเอาชนะทั้ง Black Widow แล้วก็ เอฟ ไนน์ ได้แล้วก็เป็นเจ้าของซัมเมอร์นี้จริงๆก็เหลือประมาณห้าสิบล้านเหรียญ นะครับหนักไหมหนักแต่ผมว่า น่าจะทำได้สองร้อยล้านเหรียญลุ้นให้ถึงสองร้อยล้านเหรียญแล้วกันมันจะได้แบบว่ามันๆหน่อยสัปดาห์นี้แบบเฮ้ย Shang-Chi มันทำประวัติศาสตร์ได้ในยุคโควิดที่โหสัปดาห์อันดับสัปดาห์ที่สองส่วนใหญ่จะร่วงแบบเยอะมากๆนะครับ มาดูเรื่องอื่นกันบ้างนะฮะหนังเรื่องอื่นที่เข้ามาสัปดาห์นี้นะครับอันดับสองนะฮะก็ยังคงเป็นของ Free Guy นะครับ Free Guy ของเรานะฮะก็เอ่อทำไปอีกห้า ล้านเหรียญนะครับรวมสิ้นตอนนี้หนึ่งร้อยหนึ่งล้านเหรียญนะครับทุนสร้างหนังก็ประมาณร้อยกว่าผมมันไม่มีตัวเลขมาเป๊ะๆนะแต่ว่าบางคนก็บอกว่ามากกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญแต่ผมก็ไม่รู้หรอกน่าจะไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหรอกก็น่าจะร้อยนิดๆแหละร้อยเท่าไหร่ก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับก็เฉพาะในตลาดอเมริกาก็น่าจะเรียกได้ว่าอ่ะใกล้ความจริงใกล้ใกล้ไม่เจ็บตัวมากแล้วกันนะครับในในส่วนของตลาดเมืองจีนเนี่ยหนังก็ยังทำได้ดีนะครับตลาดเมืองจีนเนี่ย หนังทำเงินสัปดาห์นี้ไปอีกสิบกว่าเหรียญสิบล้านเหรียญมั้งนะครับแป๊บนึงผมเปิดโพยกัน ทำเงินเพิ่มอีก สิบสองจุดสาม ล้านเหรียญในสัปดาห์ที่สามนะครับรวมรายได้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่า happy นะสำหรับ Free Guy นะครับก็ในตลาดโลกก็ขายได้ดีนะครับเมืองไทยก็จะเข้าเหมือนกันนะครับใครรอดูอยู่ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ อันดับสามนะครับมิลิมิ Malignant นะฮะหนังของผู้กำกับเจมส์วานส์นะครับก็ทุนสร้าง สี่สิบ ล้านเหรียญนะเรื่องนี้ทุนสร้าง สี่สิบ ล้านเหรียญก็เปิดตัวไปที่ ห้า ล้านเหรียญก็ถือว่า จุก ต้องพูดว่าจุกอยู่เหมือนกันนะห้าล้านเหรียญอันนี้เพราะว่าการไปถึง สี่สิบ ล้านเหรียญก็ยากแต่ว่าการไปถึง สี่สิบ ล้านเหรียญนะยากแต่ถามว่า มันจำเป็นต้องถึง สี่สิบ ล้านเหรียญไหมบางทีก็ไม่จำเป็นนะเพราะว่ามาจิ Malignant เนี่ยก็ยัง Malignant เนี่ยก็ยังคงฉายใน เอช บี โอ Max แบบฟรีๆด้วยคือคุณจ่ายจ่ายตังค์ดู เอช บี โอ Max แล้วคุณไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มแล้วเพราะฉะนั้น เอ่อ เอช บี โอ ทาง Warner Brothers เขาก็อาจจะ happy กับจำนวนเงินที่มันไม่ได้เยอะมากบทุนสร้างก็ไม่ได้เยอะบวกกับได้ Subscription เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้ Watch Time เพิ่มขึ้นของ เอช บี โอ Max ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขามองความประสบความสำเร็จ ยังไงนะฮะสำหรับสำหรับในส่วนของ Malignant นะครับกับ เอ่อกับแบบนี้นะฮะเอ่อกับเรื่องนี้นะครับ เออแล้วก็อันดับสี่อันดับสองสัปดาห์ที่แล้วครับ Candyman ร่วงลงมา ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเก็บไปอีกสี่ สี่ล้านกว่าเหรียญนิดๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญก็ Universal น่าจะ happy นะครับ สี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญทุนสร้างหนังประมาณประมาณนี้แหละไม่ได้ไม่ได้ไกลมากนะครับประมาณสิบห้าล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็อันดับห้านะครับ Jungle Cruise นะครับก็หนังทุนสร้างหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับก็ทีนี้ก็เก็บไปอีก สองจุดสาม ล้านนะครับรวมทั้งสิ้นตอนนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าล้านเหรียญนะครับก็ happy มากนะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้มี Disney Plus Premium Access เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรในแง่ของความคุ้มค่าเงินเนาะส่วนเออไม่ว่าจะเป็น Shang-Chi Free Guy Malignant Candyman Jungle Cruise หนังเหล่านี้เข้าโรงไทยทุกเรื่องนะครับเรื่องแรกจะเข้ามา Malignant เนี่ยตอนนี้น่าจะเข้าโรงสามสิบพร้อมกับ Suicide Squad เพราะฉะนั้นบ้านเราได้ดูทุกเรื่องแน่นอนนะครับในส่วน ของ Black Widow เนี่ยอันนี้น่าจะอดแล้วล่ะ Black Widow น่าจะอดนะฮะบอกข่าวร้ายสำหรับทุกคนรวมทั้งข่าวร้ายของตัวผมด้วยว่า น่าจะ ไม่ได้ดู Black Widow กันในโรงภาพยนตร์ซะแล้วนะฮะตอนนี้ก็คงทำได้แต่การรุ้นให้ Shang-Chi สามารถเอาชนะในแง่ของเงิน เอ่อเงินเงินรวมรายได้รวมทั้งหมดนะฮะให้ชนะทั้ง Black Widow แล้วก็ เอฟ ไนน์ ให้ได้นะครับ